พัด
เฮ้ยมันมีลงมันลงอยู่หน้ากูตัวหนึ่ง
เฮ้ย
มีแน่นอน
ตึกใหญ่สุดเว้ย ขอปืนดีๆดิตะขบสี่แล้วอยู่ข้างบน
น่าจะมีเติมตังพรีเมียมติดแทงไกเดอร์ได้
แฮงไกเดอร์
ไอ้ก็ฮอกฮาฮอกฮา
โอ้ชิบหายแล้วจอร์ดเห็นกูป่ะเนี่ย
ฮะ โอ้โหเฮ้ย
มันต่อยกูมันต่อยกู
โอ้โห
โตตกมาข้างล่าง
มันโดดไปล่างแล้วยิงมันดิ
ยิงอะไรแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่มีปืนเว้ย
มันเข้าบ้านกูปะ
เข้าบ้านใครวะ
เฮ้ยมันอยู่ดาดฟ้า
ดัดฟ้าไหนดัดฟ้าไหนบ้านข้างๆใช่ไหม
ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
มันวิ่งเข้าบ้านเอกพี่เอกไปแล้ว
นั่นลกแล้วกู
พร้อมกับลูกซองด้วย
ไอ้เหี้ย
บ้านเอกเหรอมา
เออ พร้อมลูกซอง
กูไปช่วยอยู่
เออไอ้
นั่นไง
เหี้ยไม่ทันละ
เหี้ยเอ้ยกูตายแล้วกูตายแล้ว
ชั้นสองเหรอ
เออชั้นสองชั้นสอง
หาย
ยิงแม่งให้
ไปลุมมันเว้ย
ปลิงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงขึ้นแล้วเหรอพี่ชิน
มันมีสองตัวนะเว้ยมันมีอีกตัวไม่มีปืนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอเค
มันไม่ทันระวังไปเลยไปเลยรีบขึ้นเลยพี่ชินก่อนมันหาปืนได้ โอ้ my god พี่ชินข้างหน้านั้นมีอีกคนไหมรู้สึกข้างบ้านนั่นน่ะ ข้างนอกข้างนอกมีคน
มาได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
มึงเห็นกูไม่ได้กูโดนล้อเนี่ย
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โดนล้อ
เข้าทางหน้าบ้านคนหนึ่งระวัง
ไหนวะอยู่ไหนวะ หน้าบ้านเหรอ
เออหน้าบ้านพี่ชินอ่ะ
รู้โว้ย
มันอยู่แถวหน้าบ้านเมื่อกี้
หน้าบ้านโว้ย
ช่วยกูด้วยโว้ย
ไหนวะ
หน้าบ้านโว้ย
ไม่รู้มันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ตัวหนึ่งอะ
ช่วยนะ
นั่นไงนั่นไงเออนั่นสวย
ช่วยกูด้วย
มีตัวข้างบนข้างบนพี่ชินไปเคลียร์ข้างบนเลย
ไม่กลัว
ไปเคลียร์ข้างบนเลยจอร์ดมาแล้ว
เดี๋ยวแม่งก็ลงมา
โซเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เพื่อนมันรู้ตำแหน่งกูแล้ว
ไหวเปล่า
มีปืนกระบอกเดียวด้วยไอ้เหี้ย
กูช่วยโซก่อนแล้วกันนะพี่ยิน
เออ
ไม่ใช่ลูกซองแล้วลูกซองแฝดด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างตึก
กูจะตายกูเนี่ย ลงมาช่วยลงมาดันหน่อยดิ
มันอยู่ข้างบนไม่ใช่พี่ป่า
อยู่ชั้นแรกแล้ว ระวังระวังใต้ถุนไม่กล้าลงมา
ไม่เสียงมันอยู่บนหัววะ
ใต้ถุนไม่มี เหี้ยตกใจ
ไหนวะ
อยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้ดิ
มาข้างบนตายละ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ตอนนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
ไปช่วยพี่ชินก่อนเถอะไอพี่ชินมันจะตาย
น่าจะไม่นะ ต้องเหลืออีกดิ
บนบ้านพี่ชินน่าจะมีสองตัว
ไม่อยู่โรงเรียนอ่ะอยู่โรงเรียนแน่เลยว่ะ
ข้างบนยังมีอีกใช่ไหม
ดูหน้าบ้านให้กูหน่อยสักคนก็พอ
เพราะตอนแรกอ่ะมันในนั่นเว้ยตอนแรกมันลงมากับกูตัวนึงแล้วมันโดดลง
ไปเว้ย
เชี่ยตกใจหมด
มา แล้วไอ้ตัวลูกซองมาจากอีกบ้านนึง มันต้องมีสองอ่ะ
ชาร์จก็ชาร์จเว้ยชาร์จด้วยกันเว้ย
เอามือทาบอกด้วยชินเชี่ยตกใจหมด
ไงซากบล็อกห้าไอ้เหี้ย ไอ้ประตูที่ปิดอยู่พี่ป่าเฝ้าไว้ก่อนน่าสงสัย
เอ้ยมันเปิดประตูโดดลงวะเนี่ย เอ้ยมันหายว่ะมันหายว่ะ อยู่ในบ้านนี่แหละอยู่ในบ้านนี่แหละงั้นน่ะ สักชั้นเว้ยสักชั้นเว้ย
ชั้นนี้แหละที่ประตูปิดอยู่เนี่ยเออเนี่ยแหละไอ้เหี้ยที่มันเหม็นมันตรงเนี้ยเออ
ชั้นพี่ปราบนี่แหละ หลังศพกูนี่แหละไอ้เหี้ยนั่นแหละตรงนั้นแน่นอน
นั่นไง
อยู่นี่
นั่นไง
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
โอ้โหไอสัตว์เสียง
โคตรเหี้ยเลยเสียง
เหี้ย
เสียงโคตรเหี้ย
เสียงแม่งเป็นม้าเลยสัตว์
เฮ้ยมันยังมีอีกนะยังมีอีกนะ
เออยังมีอีก
ไอประตูน่าสงสัยนั่นแหละเช็คก่อนดิพี่ชิน
ข้างบนนี้ขึ้นมาดูยังเนี่ย
ขึ้นดูแล้วข้างบนไม่มีข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี
ฮะ ไอประตูหลังศพกูอ่ะ
ดู
ชาร์จ มีไหม
มีไหม
ยิงเช็คยิงเช็คยิงเช็ค
ไม่ยังไม่ยัง ไม่เห็น
เต็มเคาน์เตอร์ หลังกำแพงไหมไม่มี
เคลียร์ ลองน้ำไม่มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วปืนไม่มีแค่นี้เองเหรอ
<laughs> ใคร มีแค่นี้
เหี้ยแล้วจะสู้มันยังไงเนี่ยไอ้สัส
ที่ได้ AK มาบอก
แล้วกูแล้วดูนะปืนแต่ละอันนะส่วนมากไอ้เหี้ยลูกซองตั้งเพเลย
สายใส่ก้าอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ความจริงอะกูไม่ตายหรอกความจริงถ้าไม่โดนไอ้เหี้ยนั้นต่อยข้างบนไอ้เหี้ย
มันอยู่
โอ้สัตว์
โคตรเจ็บเลยเลือดลดครึ่งอะ
มันอยู่ไหนของมันวะอีกตัวนึง
นั่นเด็กหายไปตัวหนึ่งอะ ใส่ก้าวเว้ย
เอ้ยอันนี้ปะวะ
ใส่กล้าดีกว่าวะ
สองกระบอกเลยพี่ชิน
เฮ้ย
อะไรวะ เฮ้ยอะไร
กูไม่กล้าเปิดประตูเข้าไป
ว่าวอีก ยิงจะยิงก็ยิง
กระสุนเยอะ
เหี้ย
ว่าวอีก
กระสุนเยอะก็ยิงไว้
มันได้ M4 แล้วไง น่ะ น่ะ น่ะ
มึงโดนที่โรงเรียนซิวอ่ะเชื่อกูดิ
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยมึงก็มา เราอยู่กลาง safe zone ด้วยนะจ๊ะโอ๊ยประตูนี้ใครมันเปิดวะ
หรือทุกบ้านเลยไอ้เหี้ย ประตูเนี่ย
บ้านนี้ใครลงวะ
มึงทิ้งกูเหรอ
รื้อก่อนดิรื้อบ้านเมื่อกี้ดิพี่ชินรื้อทีละหลังเลย
บ้านเมื่อกี้เปิดแปลว่ามันต้องมีคนออกมาแล้วดิ
เหยียบเป๋าเดี๋ยวพี่ชินเป๋าโง่ๆก็เอาไปก่อน บ้านนี้ ซิงน่าจะซิงปลอมๆหรือเปล่า
ลองดูสิ ปุ่ม เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันรวยยังเว้ย
ตัวนี้
เล่นโกโค้ดมันรวยลูกสุนจริงไงโอ้ยจอร์ดลูกเอเคเพียบ
คัมอนไก่คัมอน
ผมไม่มีชิ้นอะ3 กล่อง
มี AK ด้วยมาเอามา
มี AK แล้วไม่ใช่อ่ะ
เนี่ยเอ้ยมานะขอนะขอไม่มีปืนใหญ่ยาวเลย
นั่นน่ะพี่ปราบขวาขวาขวาริมหน้าต่างนู่น
หน้าต่างริมหน้าต่างอ่ะ
นั่นน่ะ
อู้ ของดีของเด็ด
อู้ มาเลย
อะไรวะของดีของเด็ด
มาก็เฮี้ยแล้ว
มึงจะปิดทำไมอ่ะ
เหี้ย
ว่าต้องตายกับพวกมึงเนี่ย
ยิงเรียกแขก
กระสุนมันเยอะอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันหมู่บ้านลูกไอ้หมู่บ้านลูกซองจริงๆมีแต่ลูกซองไอ้สัตว์ น่ะ
กูจะหาแล้วมันเป็นเสียงลูกซองมันสักนัดนึง
เก็บลูกศูนย์เพิ่มไหม
แล้วมันก็ซ้ำอีกเม็ดนึง
คอมเป็นสไนเก็บไปก่อน
จะเป็นใครวะเนี่ย
คอมเพน
เก็บไปก็ได้ของมีที่เก็บอะ
มันไปแล้วหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
แต่มันไม่น่าจะเลิกลาง่ายๆนะ
ตึกข้างๆยังไม่ได้ดูเลยจอร์ด
บ้านน้ำเงิน
ห่วงกูห่วงไอ้ตัวโรงเรียนนั่นไงนั่นราคาโรงเรียนอะราคาโรงเรียนอะนั่นน่ะ
เฮ้ย บ้านแดงบ้านแดงมันอยู่ในบ้านแดง
บ้านแดงใช่ไหมไ
บ้านแดง
เออ
ป
เดินผ่านหน้าต่าง
หลังคาโรงเรียนนะระวังหลังคาโรงเรียนด้วยไอ้เหี้ยอันตรายนะ
บ้านแดงเดินผ่านหน้าต่างเมื่อกี้ไอ้สัตว์กู ใช่ปะวะกูว่าใช่นะ
ไป
ไป
หลังคาโรงเรียนนะระวังนะ
เออช่างแม่งเอาเฮียดีก่อนเสีย ใช่ปะวะกูว่ากูเขียนไม่ผิดนะ ไปดูอ่ะแล้วกันเพื่อความชัวร์
ไปดูอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โหเฮียใช่เลยสัตว์
ใช่แล้วใช่ไหม
เออ
ไม่รู้จากไหน
ไม่รู้จากไหน
แต่โดนแล้วเจ็บด้วยเจ็บหนัก
ไม่ชัวร์แต่โดนเต็มเลยสัตว์ จุก no first aid
นั่นหลังคาโรงเรียนหลังคาโรงเรียนเห็นแล้วปีก
หลังคาโรงเรียนหลังคาโรงเรียน
ชั้นสอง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 อยู่ชั้นสอง
ขวา
อยู่ชั้นสองเนี่ย
ต่อไหนต่อ36เหรอ
ว่า
จะลง
เออ
อ้าวไม่ลงก็
ว้า
นอน
ในเร็ว
เฮ้ยมันน็อกเหรอวะ
เผลอๆจะไปนอนแล้วด้วยสัตว์ไม่
เออเนาะ
น็อก
ลงแล้วเนี่ย
น่าจะแก๊งเดียวโรงเรียนอะ
คาโรงเรียนหลังคาโรงเรียน
หลังคาโรงเรียนหลังคาโรงเรียนมาแล้ว
งงลง36แหละไม่ไหวแล้วมันยังง่วง
ไอ้ตรงนี้มี 4x อีกอันนึง
กูต้องจ่ายขึ้นไปชั้น6อ่ะเนี่ย
ไปเว้ยปิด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 
โอ้โหเหี้ยกระสุน
เฮ้ย
เว้ย
5.5
คน
ข้ามได้ข้ามเลย
เนี่ยยิงเลย
ปิดประตูทำไมวะ
เออ ตอนแรกประหยัดเลย
นอนแล้ว
กระสุน 5.5 เยอะมาก
เพิ่งจะจบ
เกิดประหยัดได้สัตว์
แล้วก็มี 4x อันนึงเอาไปเลย
เสียเวลา
วิกยิงแม่งเลยเหี้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้ตุ๊ดไปไหนแล้ววะ
มีกระทิงแดงบอกว่า
มี เอาเนี่ย
ขอทิงแดงป๋อง
ไปสองป๋อง สะใจวะ จะมาดักกูไอ้โดนสวน
โรงเรียนมาโรงเรียนมาโรงเรียนข้ามมาโรงเรียนข้ามมา
ไปแล้วเว้ย
ด้านขวาด้านขวาด้านขวาโรงเรียนข้ามมาเออ
ข้ามแล้วเหรอ ไหนวะ
User disconnected from your channel.
ระวังระวัง เดินจะเข้าหลังแดงนั่นแหละระวัง
จะเข้าแล้วเหรอ
ใช่ใช่กำลังจะเข้ามา
แค่เร็วเว้ย
เวลคัมเลย
ระวังระวังซะระวังนั่นๆอยู่ตรงกระท่อมอะกระท่อม
กระท่อมเล็ก
อ๋อกระท่อมเหรอ
ทอมเล็ก ตั้งหน้ากลัว
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ละ
สวย
เรียบร้อย
ตาย
หัวเราะอีกคนละอีก
คนสุดท้ายอันเนี้ย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
หัวเราะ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 
ไม่รู้
ผู้รอดชีวิตจากโรงเรียนไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
โอ้โห 4x อีกอันนี่เหี้ยเก็บไว้นะ
มันมีคาด้วยป่ะจอร์ด มันมีคาเก็บเลย
โคตรคนตีนเลย
ต้องใช้แล้วล่ะคา
เอาคากัน เอาดอทแล้วดอทคือ
ไปแคมป์ในโรงเรียนดีไหมเนี่ย หรือว่าแคมป์จิ๊กซอว์ดีวะ
คุณตีนจริงๆจ้า
แคมป์จิ๊กซอว์ดีกว่า
คนร้อนอะ
กระสุน เดี๋ยวกูเอา 4x ไปให้อีกอันอ่ะ เอา 4x ไปอ่ะได้ยัง
พี่ป่ามันมี8ไง
แคมเปอร์
พี่ป่ามันมี 8ไง
อ๋อเฮียอ้วนนี่หว่ามึง
แคมเปอร์
พี่ชินมียัง 4x
มีแล้ว
โอเคงั้นโยนทิ้งไว้ตรงเนี้ยแหละ
ใช้เองเลยเว้ยสองอัน
คาป่ะมีคาป่ะมีคาป่ะไม่มีอ่ะ
ใจ ฮะ เนี่ยคาออกมาแล้ว
ไม่เป็นไร เอาคูณ8ไปไหม
ไม่เอาเอาเลย เอาสี่พอละ เฮ้ยพี่ใช้ปะล่ะ ใช้คาปะล่ะ
มา
เทรด
ไม่โยนไม่ได้วะไป พก AK สองกระบอกแม่งเลยสัส กระบอกหนึ่งใส่
หรือจะเอาลูกซอง
4X
หรือจะเอาลูกซอง
กระบอกหนึ่ งใส่นี่
เอ้ยครับจอร์
กู
คูณ4 ไปไหมจอร์จคูณ4 ป่ะ
ดยังพกยังงานเล่นเฮดวันเฮดวันเลยเหี้ย
ฮะ
พกสองกระบอก
เอ้ยไม่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
คูณ 4ไหม
มีแล้วครับมีแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้นี่ดีกว่าใช้ลูกซองเหมือนเดิมนะ กูจะอินดี้เกินไปละ เป็นเฮดไอเป็นไอ้นี่เลยนะเล่นเป็นเฮดวัน
เฮดวันไง เหี้ยสองกระบอกอ่ะ
เฮ้ยใส่ก้ามันก็ได้เนี่ยแม่งมันอยู่ แชมป์กับพี่ชินเนี่ยไหม
ต้องยิงเรียกแขกให้แขกมันมา
มี 5.5เฮ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนนี้กูขอที่เขาที่กำบังก่อนไอ้สัตว์
มีกระสุนลูกซองกี่นัดวะจอนเนี่ย
ยิงเรียกแค่ ฮะ
จะลูกซองกี่นัดไม่กระสุนเนี่ย สำรองอ่ะ
สำรองอยู่16เอง จริงๆมันมีเยอะกว่านี้กูไปทิ้งแม่ง ช่างแม่ง
ไม่ใช่ไปทิ้งตอนที่ไป drop นั้นไว้เหรอ
ไม่จะไปทิ้งตอน ไม่เหรอ ช่างแม่งเถอะเดี๋ยวก็ได้ ค่าก็ได้
เอา 5.56 ไหม
อ๋อ อ๋อ
556ไม่มีเลย
56 เพียบเลย
ธรรมดาจริง
เอาวะอ๋อมีเหรอโอเค
มีเพียบ
อยู่ข้างบนนี้เราไปเราไม่อยู่ไปอยู่ตึกสูงวะพี่
เออทำไมไม่ไปอยู่ตึกสูงวะ เรารีบวิ่งไปเร็วเดี๋ยวไมเคิลเบย์
ระเบิดลง
นำ
มา
อย่างนั้นก็นำ
กูว่ามันจะตายเพราะไมเคิลเบย์แหละ
ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยหลบมาตั้งกี่ครั้งแล้ว
ไม่มีใครตายเพราะระเบิดเว้ย
ไม่ใช่ไอ้พี่ชินไอ้พี่ชินแม่งตายประจำ
เดี๋ยวมึงดูนะ
แต่ก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยววิ่งติดกันเลยเนี่ย
แบม
ไอ้มึงตัวนี้มันร้ายกูไปละ
มันร้ายจริง
ไป ปิดกูปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวมีตายเพราะเบข้างนอก
เฮียโทรที่พังไอ้กระสุนลูกซองมาตัว
ไม่มีจ้ะ
ตัวไม่มีกระสุนลูกซองเลยเฮ้ยรองเท้าสวยว่ะตัวนี้ไทม์
ไอ้เหี้ยประตูบ้านนี้แม่งเละหมดแล้ว
ยังแต่มีไอ้เหี้ยได้มาแต่นั่นน่ะปืนสั้นน่ะ เมื่อกี้มี Flash Hider ไอ้เนี่ย AK เนี่ย
ศพของห้าวะเนี่ย
แล้วมี Flash Hider ยัง AK
ไม่มีไม่เอาเว้ยเราชอบโชว์
นั่นน่ะ Flash Hider ในห้อง
ว่าเราอยู่ตรงนี้
ห้า
ว่าเขียวเก้า
เขียว ไปได้ย่าเนี่ย
แล้วไอ้ผู้อยู่รอดจาก Roadhog ไปไหนวะ
นะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
มันก็อยู่แถวนั้นแหละ
ต้องมีดิผู้อยู่รอดจาก Roadhog อ่ะหาย
ไม่เห็น
เคยดูหนังฆาตกรไหม
<laughs>
มันหันมาเลย
หันมาโพ่ง <laughs> นอน
เฮ้ยใครมีกระสุนลูกซองไหม
มีเอาป่ะครับมี
มีเยอะไหมครับ
60
โอ้แบ่งมาสัก20
เอามา50
ใจเย็น คุณเคยโอ้โหมันโยนทาง60จริงๆด้วย
มันไม่ได้ใช้ไงมันมีไอ้สกากับไอ้นั่นน่ะมันจะใช้ทำแมวอะไร
เก็บไว้ทำไมวะพี่
ยังไม่ได้ทิ้งไง บางทีก็ดอกแบบนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้
ถ้าแพทใหม่มามันจะไต่กำแพงคงไต่ไม่ได้นะ
ตรงนี้ก็โดดขึ้นเลยวะ
เหมือนปลอดภัยนะ
แบบโดดร่วง
มาดันกูแล้วนั่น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 กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
นอนนอน นอนไว้จอดนอนไว้นอนข้างบน
มึงอยู่บนนี้ไปแหละพี่ชินไม่ต้องลงหรอก กูว่าแล้ว
แน่ จะเฉียวหน้าเลย
หายยิงฉลองให้มันรู้เลย
แค่มันกัน
เนี่ยกูว่าเดี๋ยวมึงโดนบนเขาเนี่ยแหละพี่ชิน
กูว่านั่นแหละ หลังแตก
ต้องว่าหรอกมันมีตึกตรงข้ามนี้ทำไมมันเปิดวะ หมู่บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยประตูเปิดหมดเลย
มีเพื่อนร่วมทาง
เอ้ยมีคน
ล้ม
N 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 15ใช่ N E อะไร
ไอ้บ้านนั่น
บ้านหลังนั้นแหละมีคนชั้นสอง
อ๋อหมู่บ้านข้างหน้า
ตึกไหนวะ
ตึกใหญ่ตึกใหญ่เห็นไหม
เห็นแล้วโดดลงมาโดดลงมา
คนเดียว
นอนนอนนอนจอดนอนรอเวลคัมมันดิ
โดดเต็มเลยว่ะเหี้ยโดดมาเต็มเลยว่ะ
มันวิ่งมาทางนี้ป่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่เอ้ยอยู่ขอบประตูไอ้สัตว์
สักหน่อยไหม
เฮ้ย
ยิงดิยิงเอาดิเอาดิยิงดิยิงดิ
เอาแม่งสักทีดิยืนอยู่บนประตู
เฮ้ยขวายิงมัน
เล่นมาก
เฮ้ย ออกมาคานเข้าประตูไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมือแน่นเลยพี่
ไอ้เฮียเล่นมาก
ปิดประตูแล้วปิดประตูไม่ต้อนรับแขกแล้วไอ้เหี้ย
อัดด้วยว่าพี่เอก
โดนโดน
อัด ไอ้เหี้ย
เล่นมาก
เสือกเล่นมากไปอยู่บนประตูไปอยู่ได้ยังไงวะบนประตูนั่นน่ะเฮ้ยจอดหน้าต่างซ้ายบ้านนั่นน่ะเห็นไหม
มัน
เมื่อกี้ ขวานั้นหลังบ้านหลังบ้าน
อะไรวะ
บ้านหลังนี้หน้าต่างซ้ายเมื่อกี้มันโผล่ออกมา หลังบ้านด้วยระหว่างร่องบ้านด้วย
เดี๋ยวเรา เห็นอยู่เห็นหลังบ้านอันนี้ แต่กูว่ามันยิงมันก็ไม่ตายว่ะ
นั่นนั่น หน้าต่างบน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  หน้าต่างบนหน้าต่างบน
ไม่ตายแต่สะใจ
เกียนแม่ง
มันไม่ตายแต่มันสะใจ
ได้ความ
เล่นแม่ยิงล่วง
อะไร
แน่
มันสะเหยียบซ้ายเหยียบขวาไอ้ตัวนี้
โอ้เพื่อนเล่นกับ
ไอ้มี
เฮ้ย
เพื่อน
รถว่ะ
รอมีรถเข้ามาหามันเว้ย
มีรถเข้าไปหามันว่ะ
มีรถเข้าไปหา
โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนเคม
รอดูเลยรอดูชมเลย โอ้ยิงกันนัวเลยเหี้ย
โอ้เสียงมัน
แสงแฟลชแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ
เสียวข้างหลัง
เสียวิ่งบนเขาเลยวิ่งบนเขาก็เข้าไปหามันแล้ว
มีคนบนเขานี่แหละคนจากบนเขาเว้ยไล่ตูดมันมา มึงโดนบีบมึงโดนบีบ
แล้วบ้านเราล่ะเดี๋ยว
กูเสียวจังเลยมึงยิงประตูแล้วด้วย
เนี่ยเสียวด้านซ้ายว่ะเสียวตรงทางโรงเรียนมาด้านซ้ายมากกว่าว่ะ
ไอ้พี่ชิน
มีโรงเรียนด้วยเสียงอะ ระวังด้วย
มันไม่มีมันต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ชนะจากรถฮอกไง หายนั่นแหละยิงเรียบ
ยิงกันโป้งป้างโป้งป้างมันที่ไหน
ผู้ชนะกำลังโป้งป้างอยู่นั่นไง
เนี่ยวิ่งมาเพิ่มกำลังมาเรื่อยๆเลยนะ
เติมมาเรื่อยๆเลยเหี้ย
โอ้เต็มเลยว่ะ
โอ้นัว เฮ้ยบนเมื่อกี้จอร์จซ้ายนะเมื่อกี้ตัวนั้นน่ะที่มันยิงอยู่นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
มัน เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันซัดให้นัวเลยเหี้ยช่วยประหยัดกระสุนเราหน่อย
นี่คือ
คนที่เหลือรอดเป็นเหยื่อพวกเราไง
เราเป็นผู้ชนะจิ๊กซอว์แล้ว
มันมีอีกไอ้สัส
เราเป็นผู้ชนะแห่งจิ๊กซอว์
ผู้ชนะไอ้ผู้ชนะจิ๊กซอว์และไอ้ผู้ชนะไอ้เหี้ยโรงเรียนก็ตายหาไปเรียบร้อยแล้วผู้ชนะโรงเรียน
อุปสรรคมึงไม่หมดแค่นี้หรอกไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วแม่งดู safe zone บีบโอ้ชิวชิบหาย
เล่นมัน
ถ้าบีบมาทางนี้นี่ปีนสัตว์เลยนะ
ชิวนะ เงียบไปแล้วว่ะเหมือนได้ผู้ชนะเองวะ
อาจจะหรือไม่ก็ซ่อนกันอยู่
อย่างมั้ง รอกันอยู่
เดี๋ยวกูไปดักตรงทางขึ้นแล้วกัน
ดักทางขึ้นสักคน
เอางั้นนะ
ทางมันแคบแล้ว
กูก็เสียวๆตูดยังไงไม่รู้อะ
เปิดประตูวะ
โอ้โหมันยังอยู่ว่ะ ตรงนั้นอะ แน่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 
แน่
ไอตัวนี้มึงกล้าจุดพลุเรียก่พวก
แน
จุด flare เรียกแขกกัน
โอ
อุตส่าห์มาดักทั้งทีต้องจุดเรียกแขกเลย
้
มันมี 15x นี่ไม่หานะพี่ชิน
เฮ้ยกูอยู่ตรงบันไดเว้ยกูไม่เป็นไร
AWM 15x นี่ไม่หานะ กูเนี่ยไง หัวลั่นแน่หมวกกันน็อกกู
ยัง กำลัง
มันยังอยู่เลย
ดูเชิงกันยังอยู่
แล้วไงกระโดด
นั่นแหละวิ่งอยู่
ดูเชิงกันอยู่
เด้ อเหี้ย
วิ่งอยู่อะ ไอ้เหี้ยมันลุกลี้ลุกลนอ้ย่างวะ
โอ มันวิ่งเล่นเยอะยังวะ
ยังอยู่กันในนั้นไง เออนั่นวิ่ง
วิ่งไปทางซ้าย
อยู่ ตัวในบ้านก็ยังไม่ตายแล้วเนี่ย
โอ้โหถ้าโซนบีบมาทางนี้แล้วมันวิ่งกลางทุ่งโล่งมาแล้วเนี่ยโอ้โหจะบอกว่า
โอ้โหมึงเอ้ยหลานซ่าเลย
กลิ่มเลยมึง
Killing Floor
เนี่ย
ออกแล้วในบ้านออกมาแล้วในบ้านเออนั่นวิ่งกันในบ้านเลย
วิ่งอยู่นะ วิ่งในบ้านแล้ว
ได้ผู้ชนะแล้วว่ามันเสียงปืนมันไม่ยิง
ยิงใส่มัน เดี๋ยวเรียกข้างหลังขึ้นมาด้วยไง
ใจเย็นดิ supply ตกบนนี่เด้
แถวนี้ดิ
ตกเนี่ยตกบนหลังคาเนี่ย
โอ้โห ยิบกริบยิบกริบ
กลางบ้านเลยไหมดูดิจอร์ด นั่นไงหลังบ้านลงหลังบ้านไอ้สไปลงหลังบ้าน
โอ้โห โอ้ my god พี่ชินเอาป่ะ
ลงไหนลงไหน
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านเลยทางประมาณ
ภูเขาหน่อยหน่อย
SW อ่ะ SW อ่ะ SW หลังบ้าน
เฮ้ยรถมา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 
รถมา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 
เอาแล้วมึ
เฮ้ย
งจอดซะด้วย
จอดด้วยใต้บ้านใต้บ้าน
ใต้บ้านใช่ไหมเดี๋ยว
ปืนมันมีซับปืนมันมีซับ
กดชาร์จขึ้นไปไหม
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้วแล้วไปชิดเลยแล้วไปชิดเลย
เข้าประตูหลัง ดาวไปหนึ่ง
ดาวไปหนึ่ง
เสียดายแม่งจะโดนตัวมันไม่โดน เข้าประตูขวา
ทางเหนือยังปกติทางเหนือยังปกติเอาเลยเว้ย
ระวังด้วยจอร์จ
นัวเลยลุยมาเลยพี่ชินไปซ้อน
มัน third person มองเห็นนะ
ไปซ้อนไปซ้อนไปซ้อนเลย
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
ไปซ้อน เมื่อกี้มันน่าจะชุบอีกตัวหนึ่งอยู่อะที่เรายิงดาวไปอะ
มันชุบอยู่แต่มันมีเยอะไงมันไม่ได้มีแค่สองคน
มันไม่กี่ตัวสามไหม
มี3 ถึง 4อ่ะ3
ยัดระเบิดลงไปดิ
ถึง 4
นี่ไง
เบื้องซ้ายด้านซ้ายตึกด้านซ้ายตึก
ระเบิดก็มี มันวิ่งเข้าไปประตูด้านขวาแล้ว
ระวังนะปืนมันมีซับด้วย
ระวังนะ กล่องมันก็ตกตรงนั้นเนี่ยนะไอเด็กเหี้ย
อยู่ดูอยู่
ผม ระวังนะประตูด้านขวา
ใกล้แค่เอื้อมแต่ก็เอาไม่ได้อะ
ไอพวกนี้มันเสือกมา มันเข้าประตูหรือมันไอ้นี่วะ
เข้าประตู
เข้าประตูใช่
จัดส่องดูไอ้พวก
อยู่ด้านหลังตึกแล้วเนี่ย
ไอ้ ตึกเฮียนั่นดิ
อยู่หลังตึกฝั่งนู้นใช่ไหม
ตึกเราเลยอะ
ไม่ก็ฝั่งนู้นของตึกใช่ไหม
ฝั่งนู้นของตึก
กันดูตึกไว้ดูตึกไว้
ไม่ใช่เข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อยู่บ้านเดียวกับเราเลยวะ
โรงเรียน
ยิงยางล้อมันดิ
โรงเรียน
โรงเรียนใช่โรงเรียน
สองโรงเรียนดูดิจอด
นี่ยังเสียงวิ่งอยู่ข้างนอกข้างหลังอยู่เลยเนี่ย
ตรงไหนวะ หลังโรงเรียนเหรอ
ไม่พวกเนี้ย
ไม่ใช่เสียงปืนนะ
เสียงปืนจากโรงเรียน
เสียงจากทางฝั่งโรงเรียน
ไอ้พวกนี้อยู่ไหนวะมันต้องอยู่ในบ้านอยู่แล้วผมเห็นวิ่งเข้าประตู
ในบ้านแล้วข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างหลังบ้านนอกบ้านหลังบ้าน
ข้างหลังไม่มีนอกบ้านไม่มี
ผมดูแล้วนะเมื่อกี้
หลังบ้านดูหมดแล้ว
เนี่ยเสียงวิ่งตบแตบตบแตบตบแตบอยู่เนี่ย
ไอ้จอร์ดวิ่งไง
ผมเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเสียงเหยียบพื้นอะ
เนี่ยกูดูอยู่เนี่ยมันไม่มีอ่ะพี่ดิน
ไม่มีหลังบ้านไม่มีจอร์ดวิ่งดูแล้ว
เสียงพวกตัวเองวะเนี่ย
เนี่ยไม่มีจริงนะเว้ย
ไม่มีมันเข้าไปในบ้าน โอ้โหมันอยู่มันเข้าไปในบ้านแต่แรกเลย
เองที่เธอน่ะเธออยู่ข้างบนอ่ะ
เสีย
ไอ้จอร์ด
ข้างบนอ่ะ
เปิดประตู
อยู่ข้างบน
ผมวิ่ง
ใครเปิดประตูใครเปิดประตู
ไม่ได้เปิด
ไม่
วิ่งไหมมาดู
มาดู safe zone ดิโอ้โหฟินชิบหาย
safe zone
กูบอกแล้วมันอยู่ในบ้าน
เนี่ยเสียเปิดประตูเข้ามาแล้ว
ช่วยกันเติมก่อนไอ้เหี้ย
นั่นก็เดินไปจิ๊กซอว์อื่นด้วย ระวัง
ดักไปเลยพวกทางโรงเรียนอะไรพวกนั้นวิ่งมาแน่
ไม่เห็นเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่โรงเรียนโรงเรียน
ถ้ายิงได้ก็ ตัดกำลัง
โคตรไก่พี่ป่า
หัวมันโผล่
สูงดอยด้วยนะ
มันลดรั่วอะไรพี่ป่าเมื่อกี้
คน
มันวิ่งไวอย่างวะ <laughs> วิ่งมันสับตีนแตกเลยเหี้ย
Position กูแม่งจังไร
กูอยากรู้มันจะโดนยิงก่อนหรือเปล่า
เออนั่นสิ มันจะเห็นขาเรา
ถ้ามันมาทางด้านซ้ายมันไม่เห็นน่ะแต่ถ้ามันมาด้านขวามันเห็นก่อน
พี่ปราบลองส่องบ้านฝั่งตรงข้ามดูดิไอ้บ้านเฮียนที่เรามัน
บ้านตรงเอ็นเนี่ยจะไปกำลังจะไป
ที่ปรับให้เปิดประตูละ
นี่เสียงเปิดประตูอีกแล้ว
บ้านเอ็นน่ะพี่ปราบเปิดพี่ปราบ
มากันแล้วล่ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ใต้ตีนเราในตีนึง
ขวาไหม
มีแล้วไม่มีระเบิดด้วย
สิแถวนี้มันเป็นทุ่งโล่งไงต้องเข้าตรงนี้มันก็ต้องเข้าอยู่แล้วไง
อืม
อยู่ใต้ตีนเราไงเรื่องของเรื่อง ถ้าเราโดนโซนบีบเราจะไม่มีที่ไม่มี
อืม
ไม่มันก็ไม่กล้ามันก็ไม่มาชาร์จเห็นไหมมันคุณ
หรือมันไปแล้ววะ
ไม่ใจเลยวะ
ไม่น่าใช่มั้งมันไปอ่ะ
บีบแล้ว
ยิงกันในป่าเนี่ย
เข้าวะ
มา
ต้องเข้าแล้วแหละไอ้เหี้ยมันบีบแล้วอะ ไปไหนวะนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง
เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน
มันรออยู่มันรออยู่ นี่
ข้างใน
รอ
ระวังระวัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันตาย
มันสามตัว
เหี้ยเลย
เลย เลยดาวมันดาวมันดาว
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกโซแวะหลบหลบก่อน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  นั่นไง
ตายหมด
มันรอด้านล่าง